สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องตัดเจาะกุญแจนะครับ แบบเจาะแบบสไลด์นะครับ จะเป็นเครื่องของยี่ห้อดีฟูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ราคาประหยัด ราคาถูกสำหรับช่างที่ กำลังเริ่มต้น เป็นช่างกุญแจหรือว่าที่งบประมาณน้อยนะครับ เมื่อก่อน เป็นช่างกุญแจใหม่ๆ ผมก็เริ่มต้นด้วยเครื่องนี้เลยครับ ก็มาดูกันครับ มันก็ใช้งานได้อยู่นะครับ โอเคอยู่ ด้วยราคาของมันก็ ไม่ถึงหมื่นนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ประมาณหลักพันกลางๆเองครับ ก็นี่ครับ ตัดกุญแจได้ตามรูปนี้เลยครับ สไลด์ดอกเจาะ กระบอกก็ได้นะครับ ในคู่มือก็มีบอกอยู่ เป็นกุญแจกระบอกนะครับ ตัดได้อยู่นะครับตัวนี้ มาดูรูปร่างเขาครับ ครับ สวยนะครับ ราคาหลักพันนะครับ ไม่แพงครับสำหรับท่านที่เริ่มต้นใหม่ก็ซื้อมาใช้กันได้นะครับ ก็จะมีดอกมาให้ครบนะครับ 1.5 2 มิล 3 มิล 4 มิล 5 มิล แล้วก็ดอกเจาะจะติดมาที่เครื่องแล้วนะครับ ครับ มีอุปกรณ์เสริมสายพานมาให้1เส้น พร้อมคู่มือครับผมนี่ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกนะครับ สำหรับให้เคลื่อนที่ไปหน้าหลังได้อย่างเดียวซ้ายขวาไม่ได้นะครับ คลาย ตัวนี้ก็แท่นกดโยกขึ้นโยกลง นี่ก็ซ้ายขวาหน้าหลัง สวิตช์เปิดเครื่องสวิตช์ไฟตัวนี้ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ใครที่สนใจก็ สั่งซื้อสอบถามกันมาได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ ถ้าใช้งานไม่เป็นก็มีแนะนำให้นะครับ ขอบคุณมากครับ